สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวผู้ไทยคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวผู้ไทยสิพามารดน้ำต้นไม้เนาะครับเนาะ อากาศร้อนๆ มาเล่นน้ำดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นผักนะครับ ผักที่บ่าวผู้ไทยปลูกไว้ครับ เรดโอ๊กครับผม เรดโอ๊ก กินยังบ่เบิดครับ หลาย อันนี้ก็เป็นผักกาดหินครับ ผักกาดหิน แล้วก็มีต้นใบกะเพรา แล้วก็มีต้นพริกนำครับผม รดน้ำหลายๆ เลยเนาะ อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งครับ ผักกาดหินครับผม ดินบ่ค่อยดีนะครับ ก็เลยบ่ค่อยงามครับผม เฮาบ่ได้เซอปุ๋ยพร้อมครับ ฝนตกมาเซอพร้อม ก็เลยบ่ค่อยงามปานใดครับ ต้นใหญ่ส่ำใดก็กินส่ำนั้นแหละเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกครับ ต้นพริก เอามาปลูกแซมไว้นำดอกไม้ครับ อันนี้ก็เป็นคะน้าครับผม ผักคะน้ายอดครับ ที่จริงแล้วกระถางนี้ปลูกดอกทานตะวันครับ แต่ว่าต้นทานตะวันคือไอ้ น่าสิเป็นหอยทากครับ มากัดกินเบิดเลยครับ ผมก็เลยเอาคะน้ามาปลูกแซมครับ กำลังใหญ่ครับ แปลงนี้เป็นต้นหอมครับ ต้นหอม หอมแดงครับ บ่ได้พรวนดินเลยครับ ดินแน่น เดี๋ยวจั่งมาพรวนดินทีหลังเนาะ อันนี้ก็ต้นโทงเทงครับ ที่ถ่ายให้เบิ่งมื้อก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นผักบุ้งนะครับ อันนี้เป็นแปลงผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีนแปลงนี้ รอบนี้รอบที่ 5 นะครับ ถ้าตัด เฮาใช้วิธีตัดยอดเอาไปกินเนาะครับเนาะ ตัดแบบคือมันฮอดโคนต้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาสิแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้เป็นรอบที่ 5 แล้วครับ ยังงามคือเก่าครับผม กินได้ตลอดเนาะครับเนาะปลูกผักบุ้ง มีประโยชน์พร้อมครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นคะน้าครับ แปลงคะน้านะครับ พอดีฝนตกลงมาเซอร์ครับดินแน่น หน้าดินโดนฝนชะไปเบิดครับ ก็เลยบ่ค่อยงามปานใด ผมเอาต้นถั่วพูมาปลูกเสื้อน้ำนะครับต้นถั่วพู กำลังงามครับ ผมเอ็ดค้างให้มันขึ้นไปทางนี้นะครับ เอางาไม้มาเซอร์ครับเป็นต้นถั่วพู ซื้อเม็ดมาในไอ้ Shopee ครับ กำลังล่ามครับผม เดี๋ยวรอมันมีดอกติดหมากก่อนเนาะครับเดี๋ยวผมสีท่าอยู่เบื้องอีกครับผม อันนี้กับแปลงคะน้าอีแปลงหนึ่งครับ บ่ค่อยงามปานใดแต่ลิตนอยู่ แปลงนี้มีต้นพริกน้ำด้วยครับต้นพริกต้นนี้ดกเที่ยง มาเบิ้งนะครับ นี่ เป็นต้นเลยครับ แต่ว่าบ่ทันได้สุกครับบ่ทันได้แก่ ยังเขียวๆอยู่รอให้มันสุกก่อนนะครับเนาะ ดก อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรครับ ลิ้นมังกร อันนี้ครับ ผักน้ำเต้าครับยังเหลืออยู่ครับ แดดฮ้อนหลายครับต้นไม้ก็สิตายเบิดแหละครับทนแดดบ่ไหว ช่อง Amazing Thailand นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม อันนี้ก็เป็นดอกคุณนายตื่นสาย แพรเชียงใหม่เหมือนว่าครับแพรเซี่ยงไฮ้ ดอกสาวเชียงใหม่นะครับ มีหลายชื่อนะครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดเอิ้นว่าจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ อันนี้มีต้นกระเพราครับผม ต้นกระเพรากำลังงามครับ เอาไว้ผัดกะเพรากินแซ่บๆครับผม อันนี้ก็ต้นถั่วพูนะครับ ผมปล่อยให้ลามขึ้นมาต้นนี้เฟื่องฟ้าครับผม มีน้ำเต้าน้อยนะครับกำลังติด สำหรับคลิปนี้นะครับเราขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ พาเพื่อนๆทุกๆคนมารดน้ำต้นไม้ครับผม ฮ้อนๆจะได้เย็นๆเนาะ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับผมทุกๆการติดตาม สวัสดีครับ